เอาสบายดีสบายดีสวัสด so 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 ีพี่สี่เมื่อสุกูลสุกคนน้องพี่น้องเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยดนดนเถื่อน้องพี่น้องเนาะได้กินแสบน้องพี่น้องเนาะงนี่อันนี้ลาบเด้อพี่น้องเด้อลาบงัวน้องพี่น้องเนาะแต่ว่าเดี่ยวกินกรบโวยยิมพี่น้องแต่กรบโวยเป็นแนงน้องพี่น้องเนาะกินเพื่อความสามัคคีพี่น้องกินนลำกันนี่แหละลาบงัวคนในบ้านบริเตียนเน้องเจ้าเฮ็ดฮีตน้องพี่น้องเนาะงแกฮิตเพราะว่าเคยบูชาตั้งแต่ บูฮานัการพี่น้องเอ้ยเป็นพิธีเนาะได้กินงัวตัวนึงเอ้ยมันงัวนะควายเป็นควายตัวนึ่งเีาหยองเนาะนี่แม่พี่น้องและก็มีปิ้งน่ำเนาะพี่น้องเนาะและก็แจจวพี่น้องผักกับผักแกมกับมีผักกาดอันนี้ผักกาดพี่น้องผักกาดอีแม่ปลูกเองสดๆพี่น้องเอ้ยและก็อันนี้เป็นผักกระเดาเนาะพี่น้องเนาะผักกระเดาเบาตกตานึ่งข้างในอนี่พี่น้องเอ้ยนี่ดอกอันนี่มาพี่น้องมา เราเป็นการบอเยเวลาโน้พ no. right. no. ี่น้องเนาะการบวบอะไรใหญ่หาพี่น้องมาแซ่บน้ำกันเลยพี่น้องเลยกับเจลเล็ดเล็ดเนี่พี่น้องเอ้ยเจลเนี่นี่ยเจลเด็ดๆเลยพี่น้องมาเลยกามาเลยพี่น้องว้ามาเลยชิมสกู๊ตคนเหมือนี่กินข้าวนาำเซียนเด้อมาเด้อชิมสกูตคนมากินข้าวน้ำตาลตาเด้อมือนี่กินลาบพี่น้องบดได้เฮ็ดบดได้กินดิบโนะพี่น้องเนาะต้อนเฮ็ดอันเฮ็ดดิบพี่น้องเอ้ยลาบอันนี้โบแมนบใบเซียนเฮ็ดเองของพี่น้องเอามาให้ ในบ้าทนม่พี่น้องเนาะทำให้บริเทียนก็เลยคั่วเพราะว่ายันเป็นพันาพญายพี่น้องต่อหักษาสุขภาพเนาะนี่ก็่หดวราดูหนาวพี่น้องเลยเพื่อให้แม่ให้น้องๆได้อยู่ดีมีแห้งเนาะพี่น้องเนาะสุขภาพเข็มงก่อนอื่นก็มาจากลักลอบามัยนี่แหละพี่น้องมาจากทางซึ่งทารกางรืมสุขภาพ

กิກกับโยยาบดอกเนอะโอเคยิบเลยจึ้นเลยห่อใส่ปลาไไปตามันเป็นต้มกันมีน่อยกินน่อยมีรายกินรายพี่น้องมื้อนี้ บอเรเน่นก <S 々> ินล no. eh, <high number S 1> wow ูลาพี่น้องบอเรเน่นเห็ดแบบเครื่องบางเอฟซีใรใกล้ว่าสร้างภาพผมแอนพี่น้องเนาะตามนี่นี่แหละพี่น้องนี่ใครกินทั้งนัะบางคนคิดว่าโอ้ยใบเทียนมีไล่แต่ว่ากินน้อยโอ้ยปกติใบเทียนท่าจอกกินไล่เนี่พี่น้องเลยเต็มกระสังให้เอฟซีบังยอดวิวก็จะได้ไล่หนูพี่น้องเนาะแต่ว่าเห็ดจะได้ มันมีหน่อยเด้พี่น้องเลยจะกินเท่านั้นลมแห้งที่ปุ้นพี่น้องเลยที่ปุ้นไง นั่งผิดป้อนแล้วพี่น้องเอ้ยตํากันกับบ่าตุ๊กตาแล้วบ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อนังิดปกติไปสิั่งเบิ่งนัเพราะว่ากินเบิ่งนี่แล้วก็เป็นหยังแล้วบาตุกตาสิเครียดกินาเฮ็ดจังได๋เซนสิอิ่มอยู่คนเดียวลตาบ่กิน nó dưới chân ai đại thịt tất cả biệt cho em sẽ ăn ngay của vừa làm ເຫັນປະກາດສັດຊິດິເຂິນດຳຂະໜາດພີ່ນ້ອງເອີ້ກິນມັນເຂິນຂະໜາດເຂິນສັດຊິດິເອີ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ແລ້ວຍັງກິນກິນຄັ້ງແລກໂອ້ຈົນໄຮພນນ້ຕກິດຄາິມหมดິດນນນາແຕ່ວ່ຮີປຸເຈົກິບັກຫນ คือสิแซ่บแต่ว่าสําหรับบ่ายเดียนกินบ่ได้มันขึนดําขึ้นจนฮอดสมองมื้นีบายเดียนสิซื้อปลานิ่มซื้อซาอะลองให้แม่กินเนาะน้องเกินบ่แม่โอแม่กินลองบ้าง เอแม่ว่ายากินซาซิบิพี่น้องอาหารญี่ญปุ่นน้องพี่น้องนะใบเรียนซื้อมื้อนะ้าลอกให้แม่กินแม่ว่ายากินเขาหน้าจะผลิตจาก อันน really, ี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะสายสีริเนาะเดี๋ยวนจะประกาศนี่แหละเพราะว่ามันขึ้นแฮงเลยขึ้นลังนะ ลำในหลอกหลอกตัวดวนาตึงตับเี่ยนตนตั้งใจชาวตัวนาแบแบบตั้อดอกงามขนาด

มักกินคมพี่น้องเอ้ยไผได้มักคือใบเตืเนาะพี่น้องเนาะเผ็ดบ่มักส้มบ่มักส้มนี่มะขามนี่หน่วยนึงน่ะบ่อยากมดกินพี่น้องคมนี่กินกับข้าวได้แต่ว่าส้มนี่โอ้บ่มักขนาด บินเว่ยลมแห้งเอาพี่น้องคลิปนี้ก่อนจบตอนนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็คือเก่าพี่น้องอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเป็นกำลังใจให้ใวเตี้ยให้อีแม่น้องๆเนาะพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้ขอเก่าคำว่าสวัสดีและสบายดีเนาะพี่น้องนามบายบาย